สองสามอัน
เออ
ตอนแรกผมนึกว่าผมจะตายแล้ว
เออ <laughs> เป็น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 พี่ก็คิดว่าน่าจะตายอะแบบ
เออ
คุณคุณปาดยังไงอะอธิบายหน่อย
สามคนเลยนะ ปาดตอนแรกปาดวงตาลตายทีเดียวทีเดียวตายเลยอะ
มันเรียกตายเสร็จ
จากนั้นก็ปาดไอ้ฟิวต่อฟิวก็มันก็ไปโล่มันก็สะบัดใช่ไหมแล้วจากนั้นก็กดซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อัดวิดีโอไปละอัดวิดีโอไปละ
ก็แบบว่าไหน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 อะไรเฮียกูแม่ง
เออ อันนี้ก็เหรอ
อ๋อหมี ฉันได้รู้อย่าง
โชคดีตะกี้ทามาไม่ได้ยิน อ่ะวัดติมาเอาดีโอ้ย
Need to use your drone to locate a bomb.
แล้วนี่อะไรมันเอาด่านแบงค์ออกไปแล้วเหรอ
อืม เอาออกไปแล้วเพราะไม่งั้นมันก็ยัดไปพอ
อ๋อมีโอป้า
แล้วเมื่อกี้ฉันโดนใครยิง
ดันแองออก
กอกตัวแด้เม็ด
ข้างล่างนี้ยังไม่มีใครมาปิดเว้ย ข้างหลังเนี่ย
กำลังไปปิดด้วย
มีละมีละ
มีละมีละ
พังเข้าไปให้
You found a bomb.
อ้าว
เฮ้ย รีรี
อ่าโอ้ยเชี่ยถอยกันมาถอยกันมาจิมมี่ถอยกันมา
อุ้ย
You have dropped the defuser.
ตาย
สปอนเหรอ
ใช่ครับ
Op four last operator standing.
โวยเลยแม่เย็ด
เอออืม
ลงรถลงรถ
The defuser has been secured.
โอ้ยอยู่บันไดหมอ
ทางมา
The defuser is now secured.
คุ้มกันคุ้มกันด้วย
Defuser is active, protected at all costs.
เอา
อยู่นี่อยู่นี่นี่
Op four eliminated. Friendly mission successful.
หาบันไดไม่เจอ
อ้าวโดนเตะมาแล้ว
โดนรีมูฟนะ
เหี้ยอะไรหัวเราะ
เข้าออกเข้าออก
อะไรอย่างวะ
ไม่พอใจชื่อ
โอ้แล้วแบบ อย่างอะ คนนั้นติดลบเก้าสิบ
แต่รอยยิ้มเอสนี่เหมือนกับอารมณ์แบบเหมือนกับ ฮีโร่ฝั่งอเมริกาสักคนไหนสักคนไม่รู้
ฮีโร่ปลาแซลมอนดิ
ฮะ
ฮีโร่นอร์เวย์
อืม มันคือเอียงวะ
มาจากนอร์เวย์
อืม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 อ๋อ
ใครเฮดเนี่ยเหรอ
อืม
ยอดมนุษย์ปลาแซลมอนชื่อมันไม่เท่เลยที่ตาย
เอาที่เฮียเท่สุดละ
อร่อยนะ
เน้นความอร่อยอะ รอตัวละครคนไทยอ่ะน่าจะสนุก มันต้องมีมัน
ไม่ออกจริงจะทำใช้แกดเจิตอะไร
มันต้องมีไว้ลายอ่ะ มันต้องมีไว้ลายอันหนึ่งต้องแบบสวัสดีขาแน่นอนอ่ะยังไงก็ต้องมี
เออ
อ้าว
สองอ่ะ
บนแล้วเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
นั่นหนึ่งเหรอ อ๋อเจอแล้ว โอ้แม่งอ
Be advised your drone has located a bomb.
ยู่ใกล้แค่ นี้
อุ้ย
จะผม
เว้ย ทีแบ็กเว้ย
Ten seconds to insertion.
ใครวะใครที่ยังมีชีวิตรอด
Five seconds. Your drone has found a bomb.
ชิวายยัง มีชีวิตรอด
See the bomb's location and defuse it.
ยังอยู่ยังอยู่
เอาไหนดีอะ
เฮ้ยอยากกินแม่งสไลด์ไปกับพื้นเฮียเอ้ย
เข้าไหนเข้าไหน
ได้วะ
ก็ดี
อ๋อ เฮ้ยเห็นตีนเห็นตีนคนนี่นี่นี่ฟอสอยู่นี่ฟอสอยู่นี่
พอตาย
ก็ตาย เลย
Op four last stop standing. Op four eliminated.
อะไรเนี่ย
สายฟ้าเปรี้ยงเลยเนาะ
เราได้ได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่งอันละ ตั้งชื่อว่าหากคนไทยยังทะเลาะกันเองแล้วเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ออกฝั่งนี้ก็ออกอย่างเดียว
ออกอย่างเดียวนี่ไงไม่สามัคคีไงเนี่ยไม่เป็น family
That's not family
เออ
family and not เลย
Because we are comrade โอ้มา comrade ทาชังกา ต้องเปิดเพลงทาชังก้าไหมเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ด เดี๋ยวนะ
Protect the bombs.
อ่ะไม่ทันละ
เออโอเคเพื่อนแม่งพังไอ้นี่แล้ว
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
อืม
พังวิทยุ
Op four located a bomb. Protect it.
ฉันพัง
อ๋อ
ฉันรำคาญ มันจะมีเพื่อนที่ไหนทำตัวดีขนาดนั้นไม่มีเลยบ้าเหรอ
อืม
Ten seconds. Five seconds to insertion.
ล้อลงไปแล้วล้อลงไปแล้ว
ฉันแปะไว้ฝั่งวีซ่ากับฝั่งไอ้นี่นะ
ล้อลงล้อลงล้อลง
มา
เฮ้ยแล้วใครไม่แปะตรงเนี้ย
มาแล้วมาแล้วมาโดนแล้วหนึ่งดอก
เนี่ย โอ้ตาย
มาจากข้างหลังมาจากข้างหลัง
You're exposed.
เตือน
อ่า
Someone is tracking you.
ทุกคนระวัง
อือฮะรออยู่ห้องครัว
โอ้ยไม่ตายว่ะทำไมวะ นินจาหนึ่งขีดเล็ก
โอ้ยเฮี้ยนทำไมกูไม่ทำไมมันไม่ตายวะ
ฟิวอ่ะหนึ่งขีดเล็ก
แจ็คแค่วมีแจ็คแค่ว
เตือนฝั่งขวา
เฮ้ยเออนั่นเออนั่นแหละ ยิงมันให้ร่วง เออ หลอดทาทังก้า
Op four, last operator standing.
นี่เปิดเพลงทาชังก้าให้เขาฟัง
โอ๊ยมาละอยู่ชั้นล่าง
One friendly remaining.
หนึ่ง ห้องซ้าย ความขึ้นบนแน่นอน เพื่อนเราตายในเหตุแปลก
โอ้ยบนหัวมึงอะ
ๆโอ้โหเสียดาย
All
โหท่านหลอด
ห้าคนแพ้
ห้าคนแพ้เอ้ยมันเหลือคนเดียวแล้วไม่เป็นไรเนี่ยสามัคคีคือพลังรุมกระทืบแม่งเลยไป
มันไม่เข้าแน่นอน
เราก็ไม่ต้องเข้า
เข้าไม่เข้าก็เรื่องแม่งเกี่ยวอะไรกับเราอะ
ปวดชีดำไหมอ่ะที่เขาทำแพ้เนี่ย
เราพลังทาชังก้ายังไม่พอ พลังแห่งชาวสลาฟยังไม่พอ
มันกลบเสียงทุกอย่างอะไม่ใช่เลย
Secure the area. Keep the bombs protected.
นี่ทำมันสองสองเมื่อกี้แพ้พี่ต่ออาจจะมีโดนบวกอะ
โดนเลยบวกใจเย็น เฮ้ยไม่โดนหรอก
เดี๋ยว ขึ้นไปปากล้องจากชั้นสองก่อนครับ
นี่เอาให้มันแบก separate ห้องเหรอ
ชั้นเลยไม่ใช่ห้อง
หายมัน มัน separate ชั้นพูดผิด งั้นเดี๋ยวพี่รับหน้าที่ดูข้างล่างให้ ทุกคนดูข้างบนไปข้างล่าง ข้างล่างพี่คนเดียวไหวอยู่
Ten seconds remaining. Be advised, a bomb location has been compromised.
เอ้ย
Five seconds left.
อะไรวะ
Bomb located
แค่โดน ตัวเดียวแม่งยังหลุดไปได้
เปิดกล้องส่องหน่อยว่ามูดาฮารีมันวิ่งอยู่ตรงไหน
อ้าว ไม่ถึง
ใช่
มาจากชั้นบน ชั้นบน
ชั้นสองเหรอ
ได้ยินเสียงสลิงอยู่
โอ้โหโห อืมมันเข้าไปชั้นสอง ไอ้มีเมียหนึ่งเปิดอยู่
นี่มันชิวไป
น่าเจอละอยู่นี่อยู่นี่ เป็นแจ็คแคล อุ้ยเฮียมันมาแล้วโอ้โห มันเข้ามาแล้ว ไม่ต้องออกไปมาถ้าธรรมะโผล่ไปนั่นน่ะอยู่นั่นนั่นแหละ
Op four eliminated.
อืม
Successful.
ขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณมากมาเตอร์รัสเซีย
ฮะ
แต่ว่าก็
เอ้ย
นี่จะ
ดี
เดี๋ยวที่สุด
ตกลงมาจากข้างบน
อ่ะ
เดี๋ยวที่สุด อีกสักแมตช์ไหมล่ะ
หมุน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 
สองแมตช์ได้ปะ
อ่ะได้ถ้าน้องว่าขอยานพี่ก็ให้ยินดี อัดอันนี้ก่อนอันนี้ชอบ